เรื่องน่าเศร้าของ Tall Bacon หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า Tall Bacon นั้นเป็นเหมือนปีศาจร้าย ที่ชอบมาหลอกคนในสวน map Grow a Garden ปลูกสวน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ถึงอดีตอันน่าเศร้าของเขา จากบัญชี TikTok Tall Bacon อาร์ บี แอล เอ็กซ์ เขาได้เล่าเรื่องราว อดีตอันน่าเศร้าของ Tall Bacon ไว้ว่า เมื่อก่อน Tall Bacon ก็เหมือนผู้เล่นทั่วไปทุกคน ชอบเล่น Roblox มากๆ แต่เขากลับถูกพวกผู้เล่นที่ไม่น่ารัก รังแกในเกม พูดจาไม่ดีใส่เพราะเพียงแค่ว่า Tall Bacon เล่นเกมไม่เก่ง <laughs> ฝีมือนายมีแค่นี้เหรอ ไอ เอ้ย ขนาดนี้ไปเล่นคนเดียวเหอะ แค่เล่นเกมไม่เก่ง แต่กลับถูกด่าทอมากมาย คำพูดเหล่านี้ทำร้ายจิตใจ Tall Bacon เป็นอย่างมาก Tall Bacon รู้สึกไม่ดี และสั่งสมคำด่าทอจากผู้อื่น จนกลายมาเป็นความแค้น เขาจึงชอบปรากฏตัวใน map ปลูกสวนของคน ไม่ใช่แค่เพื่อแกล้งผู้เล่นทั่วไป แต่เพื่อจัดการกับผู้คนที่ชอบพูดจาไม่ดี ชอบบูลลี่คนอื่นอีกด้วย มีอีกหนึ่งอย่างที่คนมักไม่ค่อยรู้ ซึ่ง Tall Bacon ไม่ได้กำจัดพวกบูลลี่แค่คนเดียว ว่ากันว่าเขามีกลุ่มพรรคพวกเบคอนเหล่าผู้คนที่ใส่ทรงผมเบคอนแล้วอยากมาช่วยกันกำจัดพวกบูลลี่ใน Roblox กดดันพวกคนที่ชอบบูลลี่ ให้ไปขอโทษคนที่ตัวเองแกล้งมาซะ โห ฟังเรื่องราวของ Tall Bacon มาแบบนี้ รู้สึกเหมือน Tall Bacon ไม่ใช่ปีศาจอันน่ากลัว แต่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ Roblox เลยด้วยเนาะ ถึงแม้มันจะน่าเศร้ามากที่ Tall Bacon จะต้องเจอกับคำด่าทอ และทำให้เขาเจ็บปวดใจในอดีต แต่สิ่งนั้นก็กลับทำให้เขาติดอยู่ในวงจรของการแก้แค้น ไม่มีวันจบวันสิ้น แล้วคุณล่ะ คิดว่า Tall Bacon ทำถูกหรือเปล่า ถ้าถูกหาว่าเล่นเกมไม่เก่ง แล้วต้องเลือกระหว่างเคียดแค้นกับปล่อยวาง และไม่ใส่ใจในคำพูดของผู้คนไม่น่ารักเหล่านั้น เราควรจะเลือกอะไรดี ทุกคนมีวิธีรับมือกับผู้คนที่ชอบมาบูลลี่เรายังไงกันบ้าง เมนบอกเจมินได้นะ